โอเคก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ชื่นชอบเกม ARK Survival Evolved ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม ARK Survival Evolved นะ ก็วันนี้เราจะมาทำเป็นซีรีส์แยกนะครับ เป็นซีรีส์แยกออกจากซีรีส์การ์ตูน ARK นะ ก็ขอบคุณน้องๆที่ดูการ์ตูน ARK แล้วก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมนะครับ ก็เดี๋ยวซีรีส์นี้จะเป็นเกี่ยวกับการจับสัตว์นะครับ แล้วก็สร้างบ้านจับสัตว์ไปเรื่อยๆนะ part แรกๆนี่อาจจะยังจับตัวโหดๆไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่า part ต่อไปนี้ต้องมีตัวโหดๆมาแน่นอน ก็ part แรกๆนี่เราจะไปจับพวกตัวพวกทากก่อนนะครับ พวกทีเล็กพวกอะไรอย่างนี้นะที่แบบจับไม่ยากมากนะครับ เราก็ต้องสร้างบ้านต้องอะไรก่อนนะ ก็เดี๋ยวไปรอดูในคลิปกันเลยดีกว่านะครับ ก็ ตอนท้ายนี่มันจะต้องไปสู้กับพวก warship หรือว่าอะไรก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะครับ เป็นจัดศึกให้ตอนท้ายนะ หรือว่าอยากให้ VS กับตัวอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ request มาได้นะครับ พอผมจับสัตว์ได้ ผมก็จะให้น้องๆตั้งชื่อเลย แล้วก็จะเอาชื่อนั้นมาใช้ในคลิปต่อไป โอเคนะครับงั้นก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมและกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับงั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปเลยโอเค let's go โลกใหม่ที่เราไม่รู้จักนี่นะ ก็เดี๋ยวการที่เราจะสร้างบ้านนี่นะครับ เราจำเป็นจะต้องหามุมทำเลดีๆนะครับ ในการสร้างบ้านนะ ถ้าเราได้มุมทำเลเนี่ย เราจะได้มีชัยไปกว่าครึ่งนึงนะครับ ก็เราจะต้องหามุมดีๆนะครับ ในการสร้างเพราะว่าเรานี่ต้องแบบยิ่งใหญ่ที่สุดในเกาะนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีสัตว์มากมายหลากหลายชนิดเลย สัตว์ที่เราไม่เคยเห็นนะครับ ก็ เดี๋ยวมาลองดูว่าเราจะสร้างกันตรงไหนดีนะ ก่อนอื่นเราต้องมี item นะครับ item ที่เราต้องมีก็คือนี่เลยที่เราขาดไม่ได้นะครับ ก็คืออันนี้เลยเขาเรียกว่าอะไรนะ pickaxe นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ครับจำเป็นต้องมี pickaxe กับขวานครับในการฟาร์มอันนี้นะฟาร์มเขาเรียกว่าฟาร์มแหละพวกต้นไม้อะไรอย่างงี้นะครับ มันจำเป็นจะต้องมีนะโอเค เราก็ craft มาเลย pickaxe แล้วก็ขวานอยู่ไหนนะ ขวานที่เราต้อง ใช้ pickaxe ตีหินก่อนนะครับ โอเค เราจะสร้างกันตรงไหนดีอะ เนี่ยมันปัญหาตรงที่มันหาที่สร้างบ้านยากนี่แหละนะครับ <coughs> โอเค เฮ้ยทำไมเรา เฮ้ยบ้านนะ เฮ้ย เฮ้ยมีชุดเทคให้เลยเหรอ บ้านนะ อู้ หูนี่มัน สุดยอดไปเลยกล้วยทอด โอ้โห มาถึงเราก็ได้ชุดเทคเลยนะครับ ชุดที่โหดที่สุดนะ ก็ถือว่าดีนะครับ เป็นเรื่องที่ดีนะ เกิดขึ้นกับเรานะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านกันเลย โห สุดยอดมากครับ เดี๋ยว เราลองอนุภาพชุดเทคก่อน โอ้โห ก้าวไกลสุดยอดไปเลยเดี๋ยวเราลองกระโดดต่อยนกนะครับ โอ้ยเลย โหแค่บินผ่านนกก็ตายแล้วอะสุดยอดไปเลยอะ โอเคเดี๋ยวเรามาหาที่สร้างบ้านนะครับโหเรื่องชุดนี้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะ ใครจะเอาฮะใครจะเอาใครจะเอาโหน่าสงสารมากเจ้านก ยังมีอีกเหรอมีอีกไหมฮะ มีอีกไหมมีอีกไหมโอ้โห อย่างกับซูเปอร์แมนนะครับมอดนี้นะสุดยอดสุดยอดโอเคโหสามเผ่านี้เราจำเป็นจะต้อง เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดตีดี เอาไม่เอาเปลี่ยนโหมดสีแดงเมื่อกี้ดิ มันล็อกศัตรูได้นะครับมันเป็นโหมดสีแดงนะ ตีดิมาเห็นชัดเจนเลยไอ้พวกนกอยู่ไหน เราเห็นพวกนายชัดเจนเลย อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โห ทะเลาะกับนกนะครับตอนนี้ โหปล่อยมันไปเถอะ เอ้ยผมมีปืนนี่นะลืมไปเลยว่าเคยมีปืน ให้มาดูซะมั่งว่าใครเป็นใครเนาะโอ้โห อุบะ สุดยอดอานุภาพความแรงของปืน เอาหนังกับเต่าก็ได้ อู้แค่หลับ สุดยอดสุดยอดปืนนี้มันมีอานุภาพทำให้หลับด้วยนะครับสุดยอดไปเลยเอ้าไอตัวนั้นหายไปไหนอะ โหรู้สึกว่าตายแล้วคือหายเลยอุ้ยนก เอ้ยแค่หลับว่ะ เฮ้ยสุดยอดสุดยอดยิงไป10 ล้านนี่แค่หลับอ๋อมันมี2ปืนนะครับปืนที่ทำให้สลบกับปืนแค่หลับนะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยงั้นเดี๋ยวเราถ้าเจ้าเต่าก็ถ้าเราจะจับสัตว์เราจะใช้ปืนนี้นะครับแต่ถ้าเราจะฆ่าสัตว์เราจะใช้ปืนนี้โอเคนะ Let's go ก็ไม่ได้เรื่องยากอะไรนะเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เกิดขึ้นกับเราโอเคมีไหม ก่อกินเนื้อมีตัวกระดูกด้วยนะครับ หลับไหม ตัวกระดูกนี้รู้สึกว่าจะไม่หลับนะครับงั้นเราฆ่ามันทิ้งไปเลย เป็นเรื่องที่ดีนะครับ โอเคนี้มีนกนะครับ อย่าสดกับพี you know อุ้ยอุ้ยนี่จับไหมผมว่าเราต้องจับแล้วแหละพวกเนี้ย อู้ อะไรกันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ดีแล้วอย่างนี้ เอื้อเอื้อเอ๊ะรู้สึกว่ามันจะไม่กินเนื้อเหรอมันไม่กินเนื้อน่องเหรอครับ เพราะมันน่าจะไม่กินเนื้อน่องนะเนี่ยเพราะว่าอาหารก็เหลือศูนย์แล้วแต่ว่าไม่กินเนื้อน่องนะครับ น่าจะต้องกินอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่เนื้อน่องนะ โอเคอันนี้มันไม่ใช่ mod ของอนุนากินะครับ ผมเลยไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนแล้วกันนะครับ รู้สึกว่ามันจะไม่กินเนื้อน่องนะครับ โอเคงั้นก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละ เราข้ามไปเลยดีกว่านะครับ โอเค เคลียร์ เดี๋ยวเราไปหาที่สร้างบ้านก่อนเลยดีกว่าแล้วกันนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาด้วย ปูน ผมว่าผมรู้แล้ว ผมว่ามีตรงนี้นะครับ ที่สร้างบ้านสวยเลยแหละ นี่ไง ที่เป็นเกาะนะครับ โห มีจระเข้ด้วยนะ ยอดไปเลย เราต้องเคลียร์เกาะก่อน โอเคมา เราก็มาสร้างบ้านกันดีกว่านะครับ ตื้อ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  ตื้อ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  เพราะเราเป็นบ้านหินไปเลยดีกว่าแล้วกัน ก็ถ้าชอบซีรีส์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ไปจับตัวอะไรก็พิมพ์ไว้นะครับ คอมเมนต์ทิ้งไว้นะ ก่อนที่จะคอมเมนต์ทิ้งไว้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมก่อนนะครับ ก็ผมจะได้รู้นะว่าชอบผมจะได้ทำคลิปให้ดูต่อไปโอเค เราจะสร้างเป็นบ้านหินนะครับ หลังแรกของเรานะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปขุดเหล็กขุดอะไร พอมีตัวอะไรแบบฟาร์มเหล็กได้เราค่อยไปฟาร์มเหล็กแล้วก็ค่อยอัปเกรดบ้านเรานะ แต่ว่าเราต้องทำเป็นบ้านหินก่อนนะครับ ตอนนี้นะ โอเค เป็นเรื่องที่ดี การที่เราได้อยู่เกาะนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าเกาะนี้ค่อนข้างที่จะสวยเลย ตีไปที เรียบร้อย โอเค ของน่าจะเพียงพอในการสร้างบ้านหนึ่งหลังแล้วนะครับ เราก็จะสร้างบ้านปูนะครับ สร้างบ้านปูนี้ค่อนข้างที่จะหลบพวกไดโนเสาร์ที่แบบไม่ค่อยโหดได้ดีนะครับ แต่ถ้าพวกไดโนเสาร์โหดๆนี้เราจำเป็นจะต้องสร้างบ้านพวกบ้านป้องกันดีๆนะครับ โอเค ก็เริ่มสว่างขึ้นแล้วนะ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ โอเค เราก็จะสร้างบ้านกันบนเนินนี้นะครับ แล้วก็ค่อยล้อมรอบประตูนะ โอเค งั้นเราสร้างบ้านกันเลย S T O N Stone ต้องจำเป็นต้องใช้อันนี้ โอเค เราก็ใช้อันนี้ โอเค น่าจะเพียงพอแล้ว ก็ใครที่มีไอเดียสร้างบ้านก็มาแนะนำได้นะครับ ผมก็สร้างบ้านไม่ค่อยสวยนะ แต่ก็จะพยายามไปศึกษาแล้วก็ไปดูวิธีสร้างบ้านสวยๆมา แล้วก็จะมาสร้างให้ดูนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น part แรกนะครับ อาจจะยังไม่ค่อยเลิศหรูอะไรสักเท่าไหร่นะ แต่ว่า part ต่อไปนี่ผมจะพยายามอัปเกรด พยายามทำอะไรให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็แต่ว่าซีรีส์การ์ตูน ARK นี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าการ์ตูน ARK เนี่ยผมต้องคิดเนื้อเรื่องคิดบทอะไรอย่างนี้มันค่อนข้างที่จะนานนะครับ เลยมาทำเป็นซีรีส์จับสัตว์ให้ part ละตัว part ละตัวอย่างนี้ก็โอเคอยู่นะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็
โอเคบ้านของผมกดไลค์ให้
สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ มันมีบอส last boss มาเกิดตรงบ้านผมนะครับ นั่นก็คือเป็น last boss กีก้านะ มันไม่สามารถจับได้นะครับ ผมลองหาวิธีจับมาแล้วนะ มันไม่มีวิธีจับนะครับ ผมจำเป็นจะต้องฆ่าอย่างเดียวนะครับ มันเป็น last boss นะครับ ก็คือบอสนะครับ นี่เลย เท่มากนะ เราข้ามเลยกันดีกว่านะครับ โอ้โห ไม่ตายด้วย 24 ล้าน ดูดิ ค่อนข้างที่จะเท่นะครับ มันเป็น last boss นะ โอเค ตายแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูของในตัวมันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ มันเป็น last boss เลยนะ ค่อนข้างที่จะเท่นะครับ กีก้า เบสบิสเบสก็อดโอ้โห ค่อนข้างที่โหดนะชื่อ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของ เฮ้ย ของในตัวมันรู้สึกว่าจะเยอะด้วยนะครับ ไม่ค่อยมีของอะไรดีๆนะ ของที่เรา ไม่ค่อยจำเป็นครับ ไม่จำเป็นต้องใช้นะ เราไม่จำเป็นต้องเก็บนะครับ ข้ามมันเลย โอเคนะเดี๋ยวผมจะไปจับตัวอะไรดีอะ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะ เอ้ย นกสีทอง นกสีทองไม่อยากได้ อยากได้เป็นพวกตัวโหดอะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไป ตามหาแถวเกาะหิมะกันไหม เผื่อว่าจะเจอตัวโหดนะครับ โอเคได้เกาะ เราไปเดินดูแถวเกาะ เฮ้ย ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ อ๋อ ที่เล็ก เราไปเดินดูแถวเกาะหิมะนะครับ เผื่อว่าจะมีตัวโหดที่เราสามารถจับได้สักตัวนึงนะ โอเค let's go ผมอยากได้ตัวเท่ๆที่แบบมันสามารถสู้กับพวกวอร์ชีฟได้เลยอะ part แรกของเราจำเป็นจะต้องโหดนะครับ กีกา ไม่เอาอ่ะ มันไม่ค่อยเท่นะครับ มันเป็นแบบเดิมๆอ่ะ สีพวกเนี้ย เราบินหาพวกตัวโหดไปเลยแล้วกันนะครับ เผื่อว่าเจอมังกรอะไรโหดๆนะผมเป็นคนชื่นชอบ
โอเคผมก็ได้บินมาบินมังกรมากนะครับ
บินหาจนทั่วนะครับ จนมาถึงภูเขาไฟนะ แล้วก็เจอเจ้าตัวสีเหลืองๆนี้นะ วิธีการจับของมันเนี่ย
แต่ว่า
ผมยังไม่รู้วิธีการจับของมันนะครับ ผมเลยต้องคาบลูกโปเกบอลมา1อันนะครับ ต้องคาบลูกโปเกบอลมา เพราะเผื่อมันอันนั้นไม่ได้หรอก จะได้โยนลูกโปเกบอลใส่มันเลย โอเค ก็น่าจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ในการโยนลูกโปเกบอลใส่มันนะ อ้าว เก็บโปเกบอลไม่ได้ โอเคได้แล้วนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่ามันจะใช้นี้จับได้หรือเปล่านะเนี่ย แบบยิงธนูใส่มันอย่างเงี้ย ผมไม่แน่นอนนะครับ ว่ามันจะจับได้หรือเปล่าเลย โยนลูกโปเกบอลใส่ไปเลยนะครับ มันชัวร์กว่านะ ลูกโปเกบอลนี้ผมก็ไปฟาร์มมานะครับ ฟาร์มจากไอเหล็กนะครับ ลูกโปเกบอลไม่ได้ craft ยากมากนะ โอเค ก็เสกไอเรียกมันออกมาเลย นี่ก็ได้นะ เป็นตัวสีเหลืองนะครับ ตัวแรกของบ้านเราก็เป็น ค่อนข้างที่จะสวยนะ เป็นตัวสีเหลืองนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะขี่ได้หรือเปล่านะ โอเคไปลองดูเลย เป็นมังกรสายฟ้าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าตัวสีเหลืองมันสวยมากนะเด่นมากนะครับผมบินหาทั่วเลยนะ ค่อนข้างที่จะหายากครับเจ้าพวกที่แบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะเกิดยากอะ โอเคผมขี่มันไม่ได้อะ โอเคได้แล้วขี่ได้นะครับโอเค ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในการจับ monster ตัวแรกหรือว่ามังกรตัวแรกของบ้านเรานะเดี๋ยวเราเอามันไปอาละวาดดูนะครับว่าจะต่อสู้ไหวหรือเปล่าโห damage มันมาเริ่มต้นก็เดี๋ยวเรามาลองดูเลือดกันว่าเราจะเอาไปเท่าไหร่นะ โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับ ว่าแล้วนะครับมันไม่มีค่าสลบจริงๆด้วยนะครับมังกรตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาลองดู อ๋อไม่เป่าแค่ 5,000 โอ้โหกาติดลบ 2,000 ล้านนะครับแต่ว่า เป่าพลังไฟอะไรนี่ไม่โดนนะครับเนื่องจาก มันติดรูปโปเกมอนมาหรือเปล่าเราต้องออกจากเกมรอบนึงก่อนนะครับก็ part หน้านะไว้เป็นเดี๋ยวเอาเป็นโชว์พลังของมันนะครับ part นี้น่าจะโชว์พลังไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องออกจากเกมก่อนหนึ่งรอบนะ ซึ่งการออกจากเกมหนึ่งรอบนี้ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะครับโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห กดตัว C นี่เหมือนจะเป็นกับว่าปล่อยพลังนะครับ โอ้โหเหมือนกับว่าเป็นม่านพลังนะครับโอ้โห กดตัว R ไม่มีอะไร E ก็คือกระโดดออกนะครับ กดตัว O ไม่มีอะไร X ไม่มีอะไรนะครับ โหกดตัว C นี่ถือว่าเป็นม่านพลังที่โหดมากโอเค เฮ้ยตัวอะไรอ่ะมาตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ เหมือนรู้สึกว่าจะเป็นบอลโตนะครับบอลโตที่ตัวใหญ่ มากโอ้โหตายไป อานุภาพของเรานี่รุนแรงมากอ้าวหอยทากหอยก็ศึกแรกก็เป็น
โอเคมาก
Black Heart Godling เลเวล 55,000 ตัวนะครับไม่ใช่ดิ Dragon Godling นะครับเลเวล 55,000 ตัวนะก็อยู่ข้างหน้าเราแล้วนะมาเดี๋ยวเราลองกดโอ้โหตีตอบแค่นี้ไม่ขนามือพี่หรอกไอ้น้องโอ้โห ศึกแรกนี่ง่ายดายมากนะครับเดี๋ยวเราไปศึกที่2ศึกที่2นี้ขอเป็น Warden 5ตัวแล้วกันนะครับ Warden กีก้านะโอเคก็มาเริ่มศึกที่2กันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับศึกที่2ก็เป็น Black Heart Godling นะครับที่เขาเรียกว่าราชากึ่งอมตะนะครับ2ตัวนะครับเลเวล1ล้าน2ตัวนะครับแล้วก็กิกาโนซอรัสนะครับเลเวล1ล้าน5ตัวครับเดี๋ยวศึกนี้จะเป็นไงก็มารับชมกันได้เลยโอเค let's go มา ขอทีเดียว เรียบร้อย มานะลองคอมเมนต์มานะครับว่าอยากให้สู้กับตัวอะไรนะครับเดี๋ยว part หน้าผมจะไปจับตัวอะไรหรือว่าอยากให้สู้กับตัวอะไรก็คอมเมนต์มานะครับโอเคงั้นก็ part นี้ก็ขอจากกันเพียงเท่านี้นะมันน่าจะไม่มีตัวที่โหดกว่าเจ้าตัวที่ผมจับมานะครับเป็นมังกรสายฟ้านะค่อนข้างที่จะเท่นะโอเคงั้นก็ part นี้ก็ขอจากกันเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์นะครับคอมเมนต์นะครับอยากให้ทำต่อก็คอมเมนต์มานะครับโอเคงั้นก็ไปแล้วครับไว้เจอกันนะครับเดี๋ยวมาจัดศึกมันๆอีกเลยหลายคลิปเลยถ้าน้องๆชอบกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับวันนี้ผมก็ได้1ตัวแล้วนะเดี๋ยวเราค่อยพัฒนาบ้านหรือว่าอะไรก็เดี๋ยวรอรับชม part ที่2 part ที่3นะครับถ้ากระแสตอบรับดีนะโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย จุ๊บๆ